เอาละครับตอนนี้ผมอยู่กับบอลนะครับจักรพันธ์พรใสนะครับต้องขอแสดงความยินดีกับพยัคฆ์ล้านนาเชียงใหม่เอฟซีด้วยนะครับที่ประสบความสำเร็จประสบความสำเร็จนะครับคว้าสามแต้มเป็นสามแต้มแรกในสองนัดในสามนัดหลังสุดคงต้องถามบอลหน่อยครับว่าความรู้สึกเอาส่วนตัวก่อนในเรื่องของเกมที่เราลงไปนี่เป็นเกมที่สองอยากถามสภาพร่างกายเราหน่อย
ก็จริงๆ สภาพร่างกายก็เตรียมตัวมาอยู่แล้วครับ เรามีทีมกายภาพที่ดูแลมาอย่างดีอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าเรื่องของ minute ในเกมเนี่ยเรื่องของระบบหายใจของเกมจริงเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะแตกต่างกันกับเวลาเราซ้อม ต่อให้เราซ้อมร้อยเปอร์เซ็นต์ซ้อมหนัก แต่เวลาเวลาอ่า rhythm หรือว่าจังหวะในเกมมันแตกต่างกันออกไปครับ ก็ต้องใช้เวลาปรับตัวค่อยๆเก็บไปอ่านัดที่แล้วก็ สามสิบห้า นัดนี้ก็ประมาณ สามสิบ สามสิบห้า เก็บเก็บเกมไปเรื่อยๆครับแล้วค่อยไต่ๆไปครับ
นี้สภาพร่างกายเราถือว่าโอเคแล้วผมถามเรื่องทีมหน่อย เกมนี้ถือว่าเป็นการปลดล็อกไหมเพราะว่าเราไม่ชนะทั้งบอลถ้วยทั้งบอลลีกมาแพ้สี่เกมรวดเนี่ยถามความรู้สึกกันหน่อย
แน่นอนครับปลดล็อกอยู่แล้วครับด้วยเรามีการเปลี่ยนแปลงการกลางคันอย่างที่หลายๆคนรู้ทราบอยู่แล้วนะฮะแล้วก็โค้ชใหม่เข้ามาเนี่ยแน่นอนมันต้องมีเวลาในการปรับจูนวิธีการเล่นหรือว่าเรียนรู้กันและกันนะครับเรียนรู้ผู้เล่นเราก็เรียนรู้วิธีการสิ่งที่โค้ชต้องการก็ก็ก็ต้องใช้เวลาพอสมควร แล้วก็เกมนี้น่าจะเป็นเกมที่ปลดล็อกแล้วก็ ทุกคนเริ่มจะเข้าใจแล้วก็คิดไปในทางเดียวกันได้แล้วครับ
ตอนนี้โดยสถานการณ์ถ้าดูจากตารางคะแนนนี่เบียดกันไหลต่อไหลจนถึงประมาณอันดับเจ็ดอันดับแปดเลยนะของเราตอนนี้กระโดดขึ้นมาเป็นรองจ่าฝูงละนะครับโดยสถานการณ์ตอนนี้จากประสบการณ์ที่บอลมองเนี่ยเชียงใหม่ เอฟซี ปีนี้ยังอยู่ในเป้าของการที่เราจะบอลให้สัมภาษณ์ทุกครั้งผมผมผมชมตลอดว่าคุณต้องพยายามบอกว่าเราอยู่อยู่อยู่ลุ้นพื้นที่แน่นอนปีนี้สถานการณ์ตอนนี้ถือว่ายังโอเคอยู่ไหม
ก็แน่นอนครับตอนนี้มันยังเปิดกว้างอยู่นะครับหลายๆทีมมันยังเกาะกลุ่มกันอยู่หัวตาราง ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยการเลื่อนชั้นสองทีมรวมถึงเพลย์ออฟสี่ทีมเนี่ยมันก็ยังเปิดกว้างสำหรับทุกทีมอยู่ คือตอนนี้เรามองเป็นเกม by เกมไปดีกว่านะครับเพราะว่า ตอนนี้มันมันผมว่ามันแค่ช่วงเริ่มต้นมานิดนึงจะเข้ากลาง จริง ๆ แล้วมันจะเห็นจริง ๆ ก็ ช่วงเลกสองที่มันจะมีเกมถี่ขึ้นเกม midweek มากขึ้นนะครับซึ่ง squad ก็สำคัญโดยที่ squad ของแต่ละทีมเนี่ยมันจะไปไปวัดกันตรงนั้น ตอนนี้มันยังใหม่ๆกันอยู่ยังยังมองไม่ออกครับว่าว่าเป็นยังไงแต่แน่นอนเราเราต้อง keep อยู่ในกลุ่มนี้ไว้ตลอดอยู่แล้วครับผม
ไม่ใช่แผนร้ายใช่ไหมที่เราตั้งใจตกรอบบอลถ้วย <laughs> อ่ะทีนี้ถามถึงเกมถัดไป ทำศึกล้านนาดาร์บี้กับแพร่ที่ฟอร์มดีด้วยชนะสองเกมติดถามความรู้สึกหน่อยว่าเราจะพบกับแพร่เป็นยังไงบ้าง
ก็แน่นอนเกมเยือนมันยากเสมออยู่แล้วโดยเฉพาะกับทีมเราถ้าถ้าเกิดว่า ทุกทุกคนติดตามเห็นอยู่แล้วเกมเยือนเราค่อนข้างที่จะฝืดพอสมควรนะครับก็ หวังว่าเกมนี้ก็จะเป็นเกมปลดล็อกในเกมเยือนของเราที่ที่เราเล่นดีด้วยแล้วก็ได้สามคะแนนแล้วก็มี รูปสกอร์ที่สวยงามก็ก็หวังว่าจะเป็นเช่นนั้น ซึ่งแน่นอนประมาทไม่ได้การไปเล่นทีมเยือนฟุตบอลทีสองเนี่ยใครได้เล่นในบ้านค่อนข้างที่จะได้เปรียบอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราจะไม่ประมาทเราจะใช้เกมนี้แหละเป็นบททดสอบที่จะปลดล็อกเกมเยือนของเราให้ได้ครับ
โอเคเพราะฉะนั้นเราหวังว่าเกมหน้าเราจะประสบความสำเร็จนะครับกับการคว้าสามแต้มอีกครั้งหนึ่งให้ได้เกมเยือนขอบคุณบอลมากนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปรับเชียร์จากแฟนบอลได้เลยนะครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ เอาละครับเราคงจะกลับมาเจอกันหลังเกมแบบนี้นะครับในบรรยากาศที่เชียงใหม่ เอฟซี เล่นในบ้านนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับขอบคุณครับ